ถ้าท้องฟ้ามันจะสีฟ้าไง ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ เช้ามาเราก็มาเก็บผักนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้เบลไปส่งน้องอานาที่โรงเรียนกลับมาเรียบร้อยนะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ9โมงครึ่งๆนะคะเบลก็เดินเข้ามาดูที่สวนที่ว่าเราผูกเชือกไว้วันนั้นเขาเลื้อยขึ้นไปหรือเปล่านะทุกคนเขาก็ค่อยๆเลื้อยไปเรื่อยๆนะทุกคนมันก็ต้องใช้เวลานานเป็นแบบเวลาปลูกผักเนี่ยคือต้องใช้เวลาประมาณ40วันเดือนนึงบางทีบางอันอ่ะแบบ2เดือนอะไรเงี้ยกว่าจะได้กินผลนะคือมันต้องใช้ ความอดทนแล้วก็ความพยายามด้วยนะคะทุกคนคะตัวเบลเองก็ปลูกผักไม่เก่งหรอกทุกคนเบลก็ปลูกไปตามแบบว่าที่เราเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะด้วยสภาพอากาศเอยดินเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยเราก็ดัดแปลงกันไปมันก็ งามให้เรากินอยู่นะคะวันนี้เบลก็จะมาเก็บผักคะน้าเห็ดหอมที่ว่าเราปลูกไว้นะคะอันนี้เป็นต้นเบี้ยเขานะคะทุกคนเป็นพันธุ์เล็กๆเนาะถ้าเราเอาดึงออกแล้วก็เอาไปปลูกให้มันแบบเรียงแถวเป็นสวยงามมันก็จะต้นใหญ่ขึ้นแต่ถ้าเขาถี่กันอยู่อย่างเงี้ยมันจะไม่ขึ้นมันจะไม่โตมันจะประมาณนี้อ่ะทุกคนแล้วมันก็จะเหลืองตายไปเลยถ้าสมมติว่าเราเก็บไม่กินเก็บกินประมาณนี้ก็โอเคเหมือนกันมันก็อร่อยเหมือนกันเอาไปลวกจิ้มกับน้ำพริกก็คือเลิศมากวันนี้ก็จะส่งผักไปให้เพื่อนที่กรุงเทพนะคะทุกคนค่ะลองดูว่าการส่งผักแบบที่เบลเห็นแม่แหม่มที่อยู่ญี่ปุ่นนะแม่ของน้องโนอาก็ต้องขอบคุณคลิปของแม่แหม่มมากๆเลยนะคะที่แบบตอบโจทย์มากเวลาที่แบบว่าอยากทำอะไรแบบส่งของส่งผักสดแล้วยังเขียวอยู่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยคือแม่แหม่มก็พูดไว้หมดแล้วต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะเบลเองก็ไป search หาข้อมูลแล้วก็ดูข้อมูลอะไรต่างๆเนาะเกี่ยวกับการปลูกผักส่งของทำกับข้าวอะไรเงี้ยแต่ทำกับข้าวบางทีเราอาจจะไม่ผ่านเพราะว่าเราเป็นคนมือใหญ่มือหนักไม่มีศิลปะในการทำกับข้าวมีแต่ละศิลปะในการป้องกันตัวเท่านั้นค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ลงทุนลงแรงก็ทำได้อยู่นะคะยิ่งเฉพาะใช้แรงงานนะ ถึกก็มูบึกก็มือบุญก็มูโอ้จ้าทุกคนค่ะ เก็บผักก็เก็บสวยงามอยู่นะคะทุกคนค่ะก็จะส่งผักที่ เขาให้ข้อมูลไว้นะคะว่าการส่งผักเนี่ยคือเราต้องเอาไปเขาเอาล้างดินหรอกแต่ว่าต้องมีรากด้วยนะทุกคนแล้วเอาเขาไปแช่น้ำให้เขาแบบว่าอิ่มน้ำแล้วเราก็แบบว่าพักเขาให้แบบแห้งๆสักนิดหนึ่งอ่ะแล้วเราก็เอามาห่อใส่กระดาษทิชชู่แล้วก็กระดาษทิชชู่เราไปจุ่มน้ำอีกทีหนึ่งก็จะเป็นผักอะไรก็ได้นะทุกคนมันก็จะทำให้แบบว่าผักของเราสดเบลก็จะส่งลองดูวันนี้เป็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราจะทำนะเบลก็จะเก็บผักรอบบ้านส่งไปให้เพื่อนเลยเพื่อนเบลอยู่แถวแถวเพชรเกษมอยู่ ทวี วัฒนาเลียบคลองทวีวัฒนาแถวนั้นแหละทุกคนประมาณนั้น ที่ว่าจะส่งผักไปนะคะ ก็ถ้าเป็นกรุงเทพอ่ะจากภาคอีสานที่บ้านที่เบลอยู่ก็ประมาณ 2 วัน ถ้าเป็นไปรษณีย์นะคะ ก็ถึงแล้วนะทุกคน ถามว่าช่วงเนี้ยไปรษณีย์หรือว่าบริษัทขนส่งอ่ะมันมีการแข่งขันสูงมาก แล้วแบบมันก็ค่อนข้างที่จะแบบส่งเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน แต่ว่าเรื่องความเสียหายเรื่องอะไรเบลมีประสบการณ์เยอะ แต่ว่าทุกวันเนี้ยก็ใช้ฟางใช้อะไรในการรองลดการกระแทกของแบบว่ากล่องของอะไรเนี่ยก็คือลดมากเลยนะฟางข้าวอ่ะทุกคนเวลาที่เราใส่เข้าไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่จะใส่เข้าไปอ่ะ ฟางข้าวจะเป็นตัวห่อหุ้มไม่ให้สิ่งของของเราอ่ะอย่างเช่นผลไม้หรือผักอะไรต่างๆมันจะไม่กระแทกทุกคนมันจะไม่กระแทกเลยนะคะมันก็จะแบบว่าอยู่คงทนมากคือ Amazing มากทุกคนบ่เคยพอแต่ว่ากับพ่อก็คือประสบการณ์อย่างหนึ่งที่ดีที่ทำให้เราเรียนรู้ไปอีกแบบนะคะเก็บมะเขือแบบหมั่นไส้แบบใบมันมากเลยทุกคนเบลเพิ่งตัดไปนะตอนนั้นนะขึ้นมาทียิบเลยคราวเนี้ยขึ้นดีมากแต่ว่ามะเขือต้นเนี้ยที่เราปลูกไว้ตั้งแต่อยู่หอพักอะ2ต้นทุกคนเบลเอามาปลูกคู่กันแล้วเขาขึ้นดีมากเก็บกินป้าเบลก็มาเก็บกินเบลก็เก็บกินอยู่เรื่อยแล้วก็เก็บส่งไปให้แม่ก็เป็นประมาณ10กว่าลูกได้มั้งทุกคนวันนี้ก็จะเก็บไปให้เพื่อนด้วยเนาะได้ประมาณ 7-8 ลูกนี่แหละทุกคนเบลก็เก็บทั้งลูกใหญ่ลูกไม่ใหญ่อ่อนๆนะยิ่งอร่อยลูกเล็กอะทุกคนแล้วเอาไปต้มจิ้มกับน้ำพริกกัดคำเดียวแตกโป๊ะเข้าไปในปากเนาะโอ้ยบอกเลยน้ำลายแตกค่ะทุกคนขามันยิ่งอ่อนๆเนาะยิ่งอ่อนยิ่งอร่อยอย่างที่เขาว่าแหละแต่ว่ายิ่งแก่ยิ่งมันเด้อย่าว่าเด้อ <laughs> นะอรรถรสบ่เคยกินแต่บักพร้าวแก่มันแห้งกินแห้ง ประสบการณ์เยอะมันยิ่งมันเด้อทุกคนโอ้ยสิว่า <laughs> บอกพูดเป็นเรื่องนั้นอีกแล้วนะคะทุกคนค่ะ บรรยากาศช่วงเช้าๆก็หนาวมากเลยนะคะทุกคนค่ะใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็เดินไปเดินมารอบสวนสักพักก็รู้สึกร้อนเนาะแต่ถ้าเราไม่เดินอ่ะเราใส่เสื้อแขนยาวนั่งอยู่ในร่มมันจะพอดีมากเลยนะทุกคนอากาศกำลังดีเลยแบบเวลาที่เราแต่งหน้าแต่งอะไรหน้าก็จะไม่เยิ้มนะแบบมันดีมากแต่ว่าขาแตกนะคะทุกคนค่ะสมัยแต่ก่อนไปโรงเรียนคุยกับเพื่อนเนาะถ้าขาแตกเขาบอกว่าให้เอาน้ำมันหมูอ่ะทาขาทุกคนอู้เราก็ทำจริงๆเราเป็นคนเชื่อคนง่ายซะด้วยสิเราก็ทำไปจริงๆพอทาไปจริงๆทุกคนแตกเขาเกาๆแล้วทีนี้มัน ผิวหนังมันหดตัวมันก็แตกว่าเป็นเหมือนเคยเห็นแบบว่าพื้นดินที่มันเป็นแบบพื้นดินแห้งไหมที่มันร้าวอ่ะขาเบลมันเป็นตุ่มเป็นตุ่มอย่างนั้นเลยทุกคนโอ้เราไปได้เลยเราก็เชื่อเพื่อนอุ้ยตายเราไปถึงโรงเรียนก็ทะเลาะกันใหญ่โตเพราะว่าเพื่อนน่ะหลอกเราเขาก็ค้ำเรากันใหญ่เลยนะทุกคนเราก็เชื่อคนง่ายเราเป็นคนที่แบบว่าใครพูดอะไรเราก็เชื่อไปหมดนะทุกคนอุ้ยก็แบบเนาะเขาพูดเนาะเขาพูดให้เราฟังเราก็แบบทำตามอย่างเงี้ยลองดู อย่าให้คนอื่นมาหลอกเราได้เราก็ต้องลองดูก่อนนะไม่งั้นเราจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะทุกคน <laughs> เราต้องทำตาม ตัดตกแต่งต้นมะเขือเรียบร้อยก็เดินมามุมของต้นกะเพรานะคะ ทุกคนค่ะต้นกะเพรากลุ่มนี้เบลก็ปลูกมาตั้งแต่อยู่หอพักเหมือนกันผักพืชผักมุมเนี้ยเบลเอามาจากที่เราปลูกไว้หอพักเลยต้นมะละกอ2ต้นก็เป็น PFC ส่งมาให้นะคะ ต้นหนึ่งออกลูกแล้วอีกต้นยังไม่ได้ออกนะทุกคนไม่รู้ว่าเขาจะโตเต็มที่ได้เท่าไหนเนาะเพราะว่ามันเป็นมะละกอพันธุ์เตี้ยแต่ว่าถามว่าออกลูกก็ออกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะพวกใบกะเพราเบลก็จะตัดตกแต่งนะใบกะเพราเนี่ยเขาให้ตัดแบบว่าพวกดอกมันออกมันจะได้แตกใบขึ้นมาเยอะๆแล้วเราก็แบบสามารถตกแต่งให้เขาเป็นพุ่มได้มันก็ยิ่งตัดยิ่งแบบใบยิ่งออกมาเยอะมากเบลตัดไปไม่รู้กี่รอบแล้วก็ชอบกินผัดกะเพราที่สุดในโลกเลยทุกคนเราก็แบบกินอยู่อย่างนั้นตลอดนะ <laughs> ต้นนี้ก็คือได้แบบว่าโชว์ออกงานอยู่บ่อยครั้งนะคะเบลได้กรรไกรตัดตกแต่งกิ่งมาใหม่ทุกคนก็เดินตัดตกแต่งกิ่งรอบบ้านเลยค่ะได้กรรไกรสีเขียวมาอันนึงประมาณ74บาทจาก DIY ทุกคนมันแบบตัดดีๆนะเราก็ไปเดินตัดตกแต่งกิ่งของต้นชะอมด้วยชะอมของเราก็เริ่มแบบโตขึ้นมาสวยงามยิ่งตัดนางก็จะยิ่งแตกออกลุงเบลมาตัดตอนนั้นอ่ะเขาก็แตกออกแบบว่าเยอะมากเบลก็ไปตัดอีกเขาดูซิว่าเขาจะแตกออกสักแค่ไหนเนาะทุกคนก็ต้องใช้เวลาในการปลูกแหละไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนาะวันนี้ก็จะตัดใบมะกรูดด้วยนะคะทุกคนมะกรูดของเราก็เยอะแหละเอาจริงๆอยู่ที่กรุงเทพก็มีขายแหละทุกคนแต่เพื่อนเบลอ่ะเขาชอบซื้อผักกินมากๆเลยนะชอบกินผักเบลก็เลยจะลองดูว่าถ้าเราส่งแบบเนี้ยมันจะโอเคหรือเปล่าผักในรอบบ้านของเราอ่ะทุกคนตะไคร้เอยอะไรเอยที่มีอยู่ในบ้านเบลก็จะลองส่งไปดูนะทุกคนว่าเขาจะโอเคหรือเปล่าตะไคร้เนี่ยเบลก็จะดึงมาทั้งรากเลยหยาดมันเหี่ยวนะ <laughs> กลัวมันเหี่ยวนะตะไคร้เนี่ยถ้าแถวเนี้ยนะทุกคนคือเราแยกออกแล้วเราก็ไปฝังดินมันก็จะแตกกอขึ้นมาใหม่เรื่อยๆนะตะไคร้อ่ะทุกคนแล้วแถวนี้มันก็ค่อนข้างที่จะหาง่ายอย่างว่าแหละมันดินมันอุดมสมบูรณ์เนาะพูดเรื่องดินเนาะทุกคนคือหลายๆคนก็เห็นเบลปลูกผักแล้วทำไมมันงามมันอะไรอย่างเงี้ยก็คืออยากเห็นตอนเบลแบบว่าปลูกแล้วก็ใส่ปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือเวลาที่เราไปซื้อเมล็ดผักอะนะในซองเขาก็จะบอกเรานะว่าเราปลูกไปแล้วอ่ะประมาณ10วัน20วันเราต้องใส่ปุ๋ยยังไงคือเราก็อ่านตามซองเลยส่วนเรื่องดินนะเบลก็ได้ข้อมูลมาทั้งแบบว่าฟลูเอนเซอร์ต่างๆที่เขาทำเกษตรอย่างที่พี่ๆ FC ส่งมาให้หลังบ้านแบบว่าเอาน้องเบลไปดูคลิปอันนี้นะคือเบลก็เข้าไปดูทุกอันเลยนะทุกคนคนกรุงทำสวนอย่างเงี้ยทำเกษตรอ่ะก็คือก็พูดไว้ดีมากเบลก็เข้าไปดูแล้วการผสมดินอ่ะบางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่จำเป็นที่แบบว่าเราต้องไปซื้อตามเขาเป๊ะๆนะคือเราก็หาได้จากสวนของเรานี่แหละอย่างเช่นเบลอ่ะเบลมีแค่ไหนเบลก็จะใช้แค่นั้นเบลรู้สึกว่าดินอันเนี้ยมันดีสำหรับเราแล้วเราก็ใช้วิจารณญาณของเราด้วยว่าเราจะสามารถทำมัน ยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีวิธีของเขาอ่ะเขาก็ทำในส่วนของเขาอ่ะดี แต่พอเราเอามาทำมันไม่ได้เป็นเหมือนอย่างเขาแบบนี้ก็มีนะ เบลอาจจะผสมดิน ทุกอย่างเบลจะใช้ขี้วัว เพราะว่าเราปลูกผัก กินใบเนี่ยเขาชอบขี้วัวมาก เราอย่าไปใส่ขี้หมูหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันเค็ม ขี้หมูอ่ะเคยเห็นโรงงานที่แบบว่าเบลเคยเห็นพี่เตยเล่าให้ฟังว่าป้าแกไปปลูกผักที่ทุ่งนาตรงนั้นน่ะไม่สามารถผลิตข้าวได้เลย เพราะอะไร เพราะว่าข้างๆทุ่งนาน่ะเขาจะเป็นโรงงานของ CP ที่เขาเลี้ยงหมูไว้ แล้วขี้หมูแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเค็มนะทุกคนมันเค็มมาก พอดินมันเค็มมากๆอ่ะมันจะไม่สามารถปลูกข้าวให้เจริญเติบโตได้ปลูกอ้อยปลูกอะไรก็ไม่เจริญคือปลูกผักกินใบอย่างเงี้ยเราก็สามารถทำได้เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแต่จะเอาแบบทำเป็นจริงเป็นจังข้างๆโรงงานเป็นพื้นดินที่แบบดินเป็นกรดพอมันเค็มมากๆอ่ะนะมันก็จะแบบว่า ผักเขาก็จะไม่กินดินอะไรแบบนี้มันก็จะไม่ค่อยอร่อยสักเท่าไหร่สำหรับ ประโยชน์ในการปลูกผักอะนะทุกคนมันก็สิบ่ดีปานใดนะแต่ของเบลอะเบลจะผสมดินเบลจะมีแกลบ โบราณโบราณเลยมีแกลบมีขี้วัวแล้วก็มีถ้าเรามีกาบมะพร้าวอะไรเงี้ยก็ดีนะก็จะเป็น ดินที่เบลซื้อมาจากร้านค้ามันจะมีแบบพวกดินที่ผสมกาบมะพร้าว ดินที่ผสมแบบว่าพวกเศษใบไม้เศษหญ้าอะไรเงี้ยก็จะมีอีกดินพร้อมปลูกอะไรเงี้ยก็จะมีแต่อีกอย่างหนึ่งที่เบลเห็นในร้านเกษตรอ่ะเป็นดินที่ผสมกาบมะพร้าวอย่างดีเลยไปซื้อมาถุงละ35 บาททุกคนดินอะไรนะ แมมมอสหรือมือมอสอะไรสักอย่างเนี่ยทุกคนเบลก็จำไม่ได้เพราะว่าเขาก็ซื้อมาถุงใหญ่แล้วก็มาแบ่งขายเขาไม่ได้ให้ดูแบบว่ายี่ห้อมันอะไรนะเดี๋ยวไปคราวหน้าเดี๋ยวเบลจะจำให้มันแม่นพอเขาพูดให้ฟังแล้วเบลจะจดไว้เลยจะได้มาบอกทุกคนว่าดินอันเนี้ยเบลเอามาผสมนะทุกคนคือดินที่ว่าอยู่ในอันเดิมน่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งข้อสำคัญในการปลูกผักคือเราต้องตากดินไม่ใช่ว่าเบลอะทำไมถึงทำอันนู้นมาทำอันนี้ดินที่ว่าป้าสั่งมาให้ใหม่ใช่ไหมทุกคนเบลก็เกลี่ยเอามาเทตรงนี้เกลี่ยแล้วเอามาเทตรงนั้นใช่ไหมอันข้างหน้าที่ว่าเบลบอกว่าเบลจะปลูกถั่วฝักยาวแล้วก็แตงกวาที่เบลยังไม่ลงมือทำก็คือเบลก็ตากดินไปเรื่อยๆนะทุกคนตากเอาไว้พอเราถึงเวลาที่แบบทำเนี่ยเราก็ไปลงมือทำจัดแปลงจัดอะไรให้มันเรียบร้อยมันก็จะพอดีเป๊ะเราก็จะสามารถปลูกได้เลยแล้วก็เอาขี้วัวไปใส่ เอา อะไรอะกาบมะพร้าวไปใส่ดินที่เราซื้อมาจากร้านค้าเอาไปผสมใส่คลุกเคล้าให้เขาเข้ากันเวลาที่เราปลูกผักแบบว่ากินใบพวกกินใบอะ เราไม่ต้องขุดหลุมลึกทุกคน ถ้าขุดหลุมลึกมันจะไม่ขึ้น แล้วเวลาที่แบบว่าเรากบหน้าดินอะเราโรยแค่บางๆ เพราะว่าในซองที่ว่าเขาเขียนบอกว่าให้เราปลูกผักนะเขาจะบอกเลยนะว่าอย่าแบบว่าขุดหลุมลึกเกินไป ขุดเท่านี้ แล้วก็ถ้าเป็นพวกผักสลัดผักอะไรโรยบางๆก็พอ เบลก็จะเอาดินที่มันเขาสำเร็จรูปนี่แหละทุกคนเอามาโรยบางๆ แต่ดินข้างใต้เราผสมดินไว้เรียบร้อยแล้ว ก็แบบว่ากรีดให้เขาเป็นเส้นเล็กๆแล้วก็หยอดเมล็ดลงไปใช่ไหม เราไม่ต้องกลบดิน เราก็เอาดินอันที่เราซื้อมาใหม่นะโรยบางๆเลย แล้วก็เอาฟางมากบแล้วรดน้ำให้เขาชุ่มๆแบบเบลรดน้ำแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ก็คือถ้ามันตอนเช้าได้รดแล้วตอนเย็นจะไม่รดเลย แต่ถ้าเป็นหน้าร้อนน่ะ แน่นอนเราต้องรดเช้าเย็น เพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะ แต่ถ้าหน้าหนาวหน้าฝนยิ่งไม่ต้องทำอะไรเลยทุกคน แต่เราจะต่อสู้กับแมลงเยอะเบลคิดว่านะทุกคน หน้าฝนเบลก็ยังไม่เจอสักเท่าไหร่ แต่หน้าหนาวเนี่ยมันค่อนข้างง่าย ปลูกผักง่าย บรรยากาศมันดี แล้วพวกมาลงแมลงมันก็แบบว่าไปของไหนของมันไม่รู้ไป holiday ที่อื่นมั้งสงสัยนะ เพราะว่ามันหนาวมันก็อยู่ข้างนอกไม่ได้ มันไม่ได้ใส่เสื้อเหมือนเราเนาะทุกคน มันบ่ได้ฟิงไฟคือเฮาอะนะ มันก็เลยเป็นแบบว่ากลัวอากาศหนาว มันก็เลยไม่ออกมาข้างนอก มันก็ไปเปลี่ยนพื้นที่ไปพื้นที่ที่มันแบบอากาศอุ่นพอดีกับร่างกายเขาละมั้ง พอหน้าฝนหน้าอะไรเขาก็จะบินมาใหม่ ก็จะมาต่อสู้กันอยู่บ้านเฮาเนี่ยแหละกัน หน้าหนาวเขาก็จะไป holiday แล้วก็กลับมาอะไรเงี้ย <laughs> ประมาณนี้ เบลตัดผักตัดอะไรเรียบร้อยนะคะ ก็ล้างพงล้างผักให้เขาสะอาดสะอ้าน แล้วเราก็เอาไปแช่น้ำไว้นะคะ ส่วนอีกส่วนหนึ่งที่เบลเด็ดผักมาก็จะเป็นพวกผักบุ้ง ผักกวางตุ้งตอก แล้วก็มีผักคะน้าต้นอ่อนนะเบลก็จะเด็ดรากออกแล้วก็แช่น้ำไว้เหมือนกัน เพราะว่าตอนเย็นที่เบลกลับมาไปรับลูกอ่ะ เบลก็จะทำซุกี้กินเหมือนกันทุกคน ช่วงนี้ติดกินซุกี้มากๆ เมื่อเช้าไปส่งลูกก็แวะเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยนะคะ ไปซื้ออกไก่มา 4 โล แล้วก็ไข่เบอร์ 3 มา 2 แผง ช่วงนี้เติมโปรตีนให้ร่างกายเยอะหน่อย เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าขาดโปรตีนไปมันจะทำให้เราแบบหิวบ่อยมากทุกคน แต่ถ้ากินอะไรนั้นรู้สึกว่ามันอิ่มอ่ะ กินตอนเช้าก็ได้นะ ตอนเที่ยงอะไรเงี้ย แต่ว่าเบลจะกินอันใหญ่ๆเลย ก็จะมีเฉพาะอกไก่ แล้วก็ไข่ แล้วก็มีผักที่ว่าเราปลูกไว้ในบ้านนี่แหละทุกคน แต่ว่าเบลจะทำหมักไก่ไว้ก่อน แล้วก็เอาไปใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ ทำเป็นถุงเล็กๆนะพอดีกิน อีกส่วนหนึ่งก็จะทำแบบว่าไอ้พวกที่มันติดหนังมาด้วยเบลก็ไม่ทิ้งนะ เบลก็จะเอาเนื้อกับหนังผสมกันเพื่อที่จะเอาไปอบกินกับข้าวเหนียวกับลูก เบลจิ้มน้ำพริก เบลก็กินไปหมดทุกอย่างนั่นแหละทุกคน แต่ก็ไม่ได้แบบว่าขนาดนั้นนะทุกคน แล้วถ้าเรารู้จังหวะในการกินน่ะ มันก็จะทำให้เราแข็งแรงแล้วก็สุขภาพดียิ่งขึ้นด้วย รู้สึกว่าทำงานเยอะแล้วมันเหนื่อย energy ในร่างกายปวดเมื่อยในกระดงกระดูกไปหมดเลย เบลก็เลยแบบ เอาละต้องเปลี่ยนวิธีการกินแล้วต้องเติม energy ให้ร่างกายสักหน่อยนะคะ บ่ซั้นมันสิตายก่อนลูกสิใหญ่นะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> นะ เราก็ต้องบำรุงร่างกายตัวเองบ้างนะทุกคน ก็อย่างนี้แหละ เวลาที่แบบว่าซื้อของมาตุนไว้ เบลจะไม่ตุนอะไรเยอะมากนะทุกคน คือเราก็จะตุนแบบว่าอันไหนที่เรากินเนาะ เบลรู้สึกว่าตอนที่ว่าเราตุนเยอะๆๆๆ มันกินไม่ทัน แล้วมันเหมือนเราเสียเงินทิ้งไปบางสิ่งบางอย่างมันก็ได้ทิ้ง ตอนเนี้ยนะ ปัจจุบันเนี้ยสำหรับตัวเบลนะ คืออยากกินอะไรก็ซื้อเลย ไม่ได้แบบว่าเอามาตุนไว้ ถ้าเอามาตุนไว้อะมันจะไม่ได้กิน รู้สึกว่ามันเสียดายเงิน ก็คือเราไม่ได้กินเราก็ไม่ได้เสียเงินไงทุกคน เอาล่ะ เอาแก้ไขไปเป็นวันๆ เหมือนที่เบลว่ามันจะเอาแบบเป๊ะๆ ตามแบบว่า mix ไว้อย่างเงี้ย มันเป็นไปไม่ได้นะทุกวันเนี้ย คือทดสอบมาแล้วทุกคนในการใช้ชีวิตมันค่อนข้างที่จะแบบ มันไม่ได้แบบเป็นไปตามที่เราคาดหวังในแต่ละวันนะ แต่ละวันมันก็จะเป็นวันนี้เป็นอย่างนี้ พรุ่งนี้เป็นแบบนั้น เราก็เลยแก้ไขมันไปเป็นวันๆไปนะทุกคน คือหั่นไก่อะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ เบลก็ไปดูผักว่าเขาอิ่มน้ำลง เบลแช่ไว้ประมาณ 3 ชั่วโมงได้แล้วทุกคน เบลก็เดินทำนู่นทำนี่อยู่ในบ้านเนาะ แล้วก็มานั่งแพ็คผักเนี่ย เบลเห็นแม่แหม่มทำ แม่แหม่มทำแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เอากระดาษเช็ดชู่น่ะ แบบห่อไว้ใช่ไหมเนี่ย แบบนี้เลย ก็จะแบบว่าทำให้เขาแบบเช็ดๆให้เขาสะเด็ดน้ำนิดนึง แล้วเบลก็จะเอากระดาษเช็ดชู่ห่อด้านล่าง แล้วก็ไปจุ่มน้ำไว้เพื่อเพิ่มความชื้น รอดูว่าพรุ่งนี้หรือวันนี้ตอนเย็นนี่แหละของจะถึงบ้านเพื่อน ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะออกมาเป็นยังไง ก็ต้องรอฟังข่าว ไม่แน่ก็พรุ่งนี้นะทุกคนว่าเพื่อนจะส่งรูปมาให้ดู เบลก็ลุ้นเหมือนกันว่าเขาจะเละไหมหรือเขาจะเป็นยังไงไหม ถ้ามันไม่ได้กินเบลก็บอกเพื่อนว่าเออเราก็เอาไปใส่ต้นไม้ไป ให้เขาเป็นปุ๋ยไป ถ้าได้กินก็โชคดีไป ถ้าก็ทานให้อร่อยแล้วกัน <laughs> ก็พูดกันอย่างนี้นะทุกคน แต่คิดว่าตะไคร้กับใบมะกรูดมะเขือเนี่ยก็น่าจะกินได้ แต่ถ้ากินไม่ได้ก็น่าจะเป็นแบบใบกะเพราหรือคะน้าที่น่าจะเป็นไปไม่ได้นะทุกคน อันนี้ในความคิดของเบลนะ แต่ก็ต้องรอลุ้นดูว่าจะออกมาเป็นยังไง ถ้าส่งได้แบบนี้ก็ดีเลยนะทุกคน เผื่อว่าทุกคนอ่ะมาซื้อกุนเชียง มาซื้อมะขาม มาซื้อปลาร้า มาซื้อพริกแกง มาซื้อกะปิอย่างเงี้ย เบลก็จะได้ทำชุดผักเล็กๆอ่ะแถมไปให้ทุกคนเลยว่าเออจะได้เป็นผักที่เบลปลูกเองจะได้กินด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกคนก็คือต้องเอาไปล้างอีกรอบนึงนะคะ แช่เบกกิ้งโซดาด้วยเพื่อแบบพวกพยาธิอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเบลใส่ขี้วัวเนาะ ก็ต้องแบบแช่นานๆนิดนึงไง แต่ถามว่ามันมีสารพิษอะไรไหม มันก็ไม่หรอกทุกคน แต่คือเราก็ล้างให้มันสะอาดแค่นั้นแหละนะคะ เบลถ้าแบบว่ามันได้จริงหรือว่าผักยังเขียวยังอะไรอยู่นะ เบลก็จะลองส่งไปให้แม่ดูบ้าง แต่เบลส่งไปให้แม่น่ะ เบลเอาฟางข้าวแล้วก็ห่อใบตอง ผักชีต้นผักชีตัวรากมันยังสดอยู่นะแม่บอกแต่ใบมันก็มีทั้งเหลืองๆเขียวๆแต่ถามว่ากินได้ไหมแม่บอกว่ากินได้กินได้เลย ก็จะลองดูว่าถ้าแบบส่งไปให้เพื่อนแล้วมันโอเค แล้วเบลก็จะลองส่งไปสุราษฎร์อีกทีนึงเพราะว่าพี่ๆ FC หลายท่านที่สั่งของกับเบลทั้งเชียงใหม่ทั้งภาคเหนือทั้งภาคใต้มีนราธิวาสยังมีเลยทุกคน ก็นั่นแหละ ก็ถึงว่าถ้าแบบว่ามาส่งมาสั่งของกับเบลอะช่วงปีใหม่หรือเทศกาลเนี้ยเบลก็จะจัดโปรโมชั่นเนาะชุดผักเล็กๆ ชุด2ชุดแถมไปมะละกอมะนาวกล้วยอะไรอย่างเงี้ยเรามะพร้าวก็มีนะทุกคนอะไรที่ลูกเซียนท้อก็เริ่มเหลืองแล้ว แบบเขาเรียกอะไรถั่วอะไรสักอย่างที่แบบว่าที่กินกับปลาร้าบองอ่ะมันจะมีอยู่ต้นหนึ่งใกล้ๆต้นลูกเซียนท้อของเบลอะทุกคนมันมีเบลก็เลยว่าถ้าแบบสั่งปลาร้าบองก็น่าจะแถมเข้าไปด้วยถ้ามันยังโอเคแล้วเบลจะแถมให้เลยนะทุกคนก็รอลุ้นอยู่ว่าของเพื่อนอ่ะจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ทุกคนค่ะถ้าได้ก็ดีเลยเบลแบบอยากให้ทุกคนได้กินผักเหมือนเบลมันแซ่บอีหลีได้ภูมิใจในตัวเองมากไม่คิดว่าตัวเราเนี่ยจะทำอะไรแบบนี้ได้ป๊าดปากแวดๆจังสี่แลนแต่ผู้ชายบึบๆเอ้ยจะมาปลูกผักอะไรก่อนจะมานั่งอยู่บ้านอะไรก่อน <laughs> ทุกคนเป็นไปไม่ได้มันไม่ใช่ตัวเบลมันเป็นผู้ใดสิงร่างฉันอยู่ติสู
มา
มีแค่นี้เหรอ อยากกินเฟรนช์ฟราย
มา นั่งนี่นะ
ให้ตัวที่หนูทำได้
ขึ้นมานั่งนี่
เอาน้องกีฬาสีแล้วเหรอพรุ่งนี้ น้องไม่ต้องสี
แม่จะไปหาอดินแป๊บเดียวนะเพราะว่าแม่ต้องไปหาน้องด้วยโอเคไหม
โอเค
เพราะว่าอดินก็ต้องเรียนหนังสือต่อตอนบ่าย แม่จะเอาขนมไปให้อดินอดินก็เอาไปแจกเพื่อนๆเด้อ
ครับ
ถ้าใครให้ขนมก็ขอบคุณครับนะลูกนะเข้าใจหรือเปล่า พรุ่งนี้อ่ะ เข้าใจไหม
ครับ
อย่างงอแงเด้อ
ครับ
ไม่งอแง ไม่เป็นไร
แม่ ก็ ไปเดือนหน้าหนูก็กีฬาสีแล้ว เดือนหน้ามันก็กีฬาสีแล้วแม่ แม่ก็ไปหา
เดือนหน้าก็มีอีกเหรอ
อืม
ที่ไหนเขาแข่ง ไกลๆไหม
มันแข่งอยู่สนามฟุตบอล เรานี่แหละแม่นั่งตรงนี้แหละ
เหรอ
เราที่เราหมดแล้ว หิมะตกต้องเป็นสีขาว
กระเป๋าหนูไม่มีสีขาวเหรอ
ไม่มี ก็ยังอยากกินอ่ะ
ทำไมหนูไม่ได้นั่งเรียนข้างๆเป่าเปาอ่ะ ทำไม
ข้าวโพดแดง
คุณครูแยกให้นั่งเหรอ
แต่ ข้าวโพด
แบ่งกันหนูแบ่งกันมันเยอะอยู่
แบ่งกันมันเยอะอยู่อันนา เป็นไฟมันเหลืออันเดียว
คุณครูแยกให้นั่งหน่อยนึง มันไม่หมดมันไม่หมดมันมีอีกเยอะๆเลย ไอ้ดินพอแล้ว ไอ้กินขนมปังไหม อืม อืมพอกิน
น้องไม่ชอบกินขนมปัง คุณแกให้
ปานจะกินเบิร์นเนาะ ก็พี่กินซะหนูกินแล้วอ่ะหนูกินไปตั้งครึ่งนึงแล้วอ่ะ อืม
แม่จะให้แม่ไม่กิน
อืม หนูพูดแล้วครับอืม
แต่เขาหมุนด้วย
อืม
เขาไม่ชอบคอมพิวเตอร์ เขาอยากเล่นบอส แต่แม่เอาไปตีเลย
อืม อืมเนาะ
แล้ว
อืม ไป ล้างมือด้วยเนาะ
ครับ
วันนี้ไปส่งของกลับมาแล้วก็ไปรับน้องอนาด้วยนะคะ ทุกคนค่ะข้างทางเขาขายข้าวโพดข้าวเหนียว3ห่อ50 บาท ทุกคนเบลก็เลยซื้อมา3ห่อกินเลยข้าวโพดข้าวเหนียวแซ่บแซ่บค่ะ ของเรายังไม่โตก็ซื้อกินไปก่อนนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ